สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับคนรักเกษตรนะครับ ในคลิปนี้ก็ยังเป็นคลิปชมต้นไม้ ที่ตลาดคลองถมพัทยานะครับ นี่ครับผมได้มาเจออยู่ร้านร้านหนึ่งนะครับ เป็นไม้กระแสไม้ด่างนะครับ ซึ่งมีทั้งตระกูลฟิโลเดนดรอน อโลคาเซีย โคโลคาเซีย อะโกนิมา และก็ซิงโกเนียมนะครับ ซึ่งก็ถือว่าร้านนี้ร้านเดียวมีไม้ทุกสายพันธุ์เลยนะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็มารับชมกันได้เลยนะครับ ว่าราคาน่าสะสมไหม
400
ช้างเหลืองต้นนี้400เนาะ
400
400นี่ครับเหลืองสวยเลย กอนี้ชื่อบอนอะไรนะ
ตอนนี้ลูกหลง
ฮกหลง
ไม้โบราณ
ฮกหลงกอนี้เท่าไหร่
ตอนนี้ขายอยู่
1,000เนาะ ทรงสวยมาก
ราคาถูก
ใบแดงๆนี่คือบอนสีไหน
เป็นลูกไม้ไม่มีชื่อ
เป็นบอนลูกไม้เนาะราคาเท่าไหร่นะ
ราคา60 70ก็ขายแล้วครับ
ราคาหลักสิบเนาะ
หลัก
อันนี้ชายชนไหม
ชายชน ป้ายนิดป้ายน้อย
ชายชนเอาใบเหลืองๆนี้สวยดีอันนี้ก็หลักสิบเหมือนกันเนาะ
ฮะหลักสิบ
หลักสิบเหมือนกันเนาะไม้หลักสิบ
ไม้เล็กๆเนี่ยหลักสิบ
มาที่โอกิเนาะ
โอกินาว่า
โอกินาว่าไซส์นี้เท่าไหร่
อันนี้ขายอยู่180 บาท
180อันนี้คืออะไร
อันนี้มันอยู่ตระกูลโคนิมาครับเป็นไม้นอก
กุด ไม้นอกเนาะ ก้านสีชมพูเนาะ
ไม้ตัวนี้หายากอ่ะ
เท่าไหร่ตัวนี้เท่าไหร่
ตัวนี้ขายอยู่400
โอ้ยราคายังได้นะตัวนี้เนาะ
ใช่ มันหายาก
เอาดีว่ะ
นะเราดิบ100 เดียวขนาดนี้
เอาดิบ 100เดียว อันนี้เป็นช้างขาว250ช้างเหลืองนี่กระถางละ100ครับ
100 เดียว
โอกิต้นเล็กอ่ะ100เดียวเหมือนกัน
100 เดียว ไม้นี้100 เดียว
อันนี้ไซส์นี้100เดียวเนาะ
เล็กๆไม้ถูกครับ
โอกิต้นใหญ่อ่ะ
สีต้นใหญ่นี่350ครับ
นี่350ดูลายครับ โอกิแท้ลงใต้เลย
กระดาษด่าง
โอ้อันนี้ขาวมากเลย
กระดาษด่าง
อันนี้กระดาษด่างเนาะ250โอ้ราคานี้ก็ถือว่าใช้ได้เลย
ไซส์ใหญ่แล้ว
ใหญ่แล้ว อันนี้น่าจะเป็นโหราด่างนะเท่าไหร่ต้นนี้
ตอนนี้หลักร้อยก็ขายแล้ว100 กว่าบาทก็ขายแล้วครับ
100กว่าบาทนะต้นนี้ ไซส์เล็กไซส์เล็กอันนี้เป็นโคโลไซส์เล็กเนาะ
ใช่ไซส์เล็ก
เป็นมิลกี้เวย์
50 50 50
อันนี้คือมิลกี้เวย์นะ
ใช่ไม่มีฟรีเวย์
มิลกี้เวย์
นี่ใบ ใหม่ ใบใหม่ออก
แล้วอันนี้ black อะไรสีดำนะ
อันนี้โคลอน
โครอน แล้วอันนี้ออดิบ
เอาดิ
ออดิบเนาะ100เดียวเนาะ
โคโลคาเซีย
อันนี้พวก
นี่ ช้างไอ้นี่ โชคเก้าชั้น
โชคเก้าชั้น
ไม่ด่าง
เท่าไหร่เนี่ย ตัวธรรมดา
ตัวธรรมดาขาย100เดียวขายนี่
ตัวธรรมดา100เดียวนะอันนี้ยังมีราคาอยู่นะอันนี
นี่ก็ลงเยอะแล้ว
้เป็น
กายดาวครับ
เสน่ห์จันทน์
กายดาว
ประกายดาว
ต้นใหญ่กระลายสวยต้นนี้ลาย
ต้นนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้ขาย1,000
ประมาณ
กว่าบาทก็ขายแล้ว
ต้นนี้ราคา1,000 กว่าเนาะ ถ้าเป็นต้นใหญ่อะ
ต้นใหญ่ก็2,000 กว่า
ต้นใหญ่2,000 กว่านะเป็น เสน่ห์จันทน์ประกายดาว อันเนี้ย
นี่ก้านส้มเขียว
เท่าไหร่การส้มนี้
นี่1,200ต้นใน 1,500
1,200ตัวนี้1,200แล้วก็ ในอีก1,500ถ้าเป็นฟิโลตัวนี้
กิโลตัวนี้ขาย200
ฟิโลชื่ออะไรตัวนี้
อันนี้เนี่ยไอ้นี่ อะไรนะ จำชื่อไม่ได้
200เนาะ มิลกี้เวย์ข้างในครับต้นใหญ่ๆเลย150ครับ
เล็ก เล็กโอ้ นี่กอใหญ่150
โมจิโต้100เดียวเนาะ โมจิโต้100เดียว อันนี้เป็นอะไร
อันนี้เป็นเงินไอ้นี่ไง
เงิน ไหลเหรอ
เงินไหลด่างขาว
เงินไหลด่างขาว
ร่างสามแล้วนะใบสาม มันมีหูแล้ว ใบสามแล้ว
อันนี้กระถางเท่าไหร่
เขาเรียกร่างสามแล้ว
ตัวนี้เท่าไหร่80เองเหรอ
ตัวนี้ไม่ถึง100หรอก80
ถูกมากครับ เป็นเงินไหลด่างขาวเนาะ
ร่างสามแล้ว ร่างสามร่างสี่แล้ว
ถือว่าคุ้มมากๆครับร้านนี้
และนี่แหละครับเพื่อนๆก็เป็นราคาไม้มงคล ไม้กระแสแล้วก็ไม้ด่าง ของร้านนี้เลยนะครับก็ถือได้ว่าร้านนี้ร้านเดียว มีครบทุกสายพันธุ์เลยนะครับซึ่งราคาก็ไม่ได้สูงมากนะครับก็พอที่จะเก็บไปสะสม เลี้ยงไว้ดูกันได้นะครับก็ หากใครสนใจนะครับก็สามารถติดต่อไปที่เบอร์ที่ผมลงไว้ ได้เลยนะครับก็โทรไปหาลุงเจ้าของร้านได้เลยนะครับก็อาจจะ มาดูกันที่ตลาดนัดคลองถมซึ่งจะมี วันศุกร์ถึงวันอาทิตย์นะครับ อาทิตย์หนึ่งมีแค่ 3 วันนะครับ ที่ตลาดนัดคลองถมพัทยานะครับ เป็นตลาดขายต้นไม้ ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้กัน ก็ฝาก กด ติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปครั้งต่อไป ก็ ขอบคุณมากนะครับสำหรับคลิปนี้ที่เข้ามารับชมกัน